สวัสดีครับ พบกับดุ๊กอีกครั้งนะครับกับช่อง No Name ครับผมนะครับวันนี้ดุ๊กก็มากับรถยอดฮิตของช่อง No Name นั่นก็คือ BMW X1 โฉม E84 ก็โฉมเนี้ยที่ได้รับความนิยมแน่นอนครับ ราคามันไม่แรงมากแล้วตอนนี้ สภาพความสวยงามสภาพดีๆเนี่ยรถก็ยังหาได้เยอะ แล้ววันนี้พิเศษเลยเจ้านี่ได้เครื่องดีเซลนะ X1 2.0D ครับผมปี 2014 จด 15 เลขไมล์ประมาณ 118,000 ราคาแค่ 819,000 บาท ออกห้าง2ล้าน8นะ ฮะออกห้าง2ล้าน8นะ ราคาตอนนี้จับต้องได้ง่ายขึ้น ประหยัดน้ำมันดีๆ สวยๆ สำคัญที่สุดราคาไม่แรงเลยแหละ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราเริ่มจากห้องเครื่องกันก่อนเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของ detail ห้องเครื่องกันก่อนอ่ะไม่ลืมละไม่ลืมหลังจากนี้สัญญาว่าจะไม่ลืม อึ๊บ โอเค เปิดขึ้นมาก็จะพบกับสัญลักษณ์ Twin Power Turbo อธิบายก่อนนะครับ Twin Power Turbo คือ เทคโนโลยีเครื่องยนต์ของ BMW ที่ใช้เทอร์โบนั่นหมายความว่าเครื่องลูกนั้นมันจะมีเทอร์โบลูกหนึ่ง2ลูก3ลูก4ลูกมันก็จะสแตมป์มาเท่านี้แหละมันไม่ได้หมายความว่าเทอร์โบคู่นะ คือเทคโนโลยีเทอร์โบของ BMW ก็มันจะประกอบไปด้วยเทอร์โบ หัวฉีดแรงดันสูงและอื่นๆใช้คำว่าและอื่นๆนะครับมันจะประกอบไปด้วยพวกนี้นะฮะถ้ามีปุ๊บเขาก็จะสแตมป์มาแบบนี้ดูในส่วนของ สภาพนะครับ ขอบต่างๆ เครื่องเป็นเครื่องดีเซล นะครับ 2,000 ซีซี ใช้เทอร์โบมาประกอบเนาะก็ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 380 นิวตันเมตร อันนี้ก็สวยๆ ใสๆเลยนะฮะ เกียร์ไฟฟ้า 8 สปีด Steptronic อัตราการสิ้นเปลืองก็ถ้าใช้งานจริงโดยเฉลี่ยก็ตกอยู่ประมาณ17 16 17 โลลิตรโดยประมาณทำได้สบายๆนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะ สี Mineral White นะครับ ถ้าสังเกตดูในคลิปก็ ต่างมุมก็จะต่างสีกันไปนะครับ ได้สีขาวมุกเนาะ สภาพสวยๆนะครับ ยังไงดุ๊กขอขอบคุณ พี่ๆด้วยที่ว่าติงมาว่าคุณดุ๊กลืมเปิดห้องเครื่องนะ หลังจากนี้ดุ๊กจะไม่ลืมละสัญญานะครับ ให้ดูอีกอย่างหนึ่ง ด้วยความที่ว่า BMW แบตมันอยู่ด้านหลัง พอเวลาจะ jump start เนี่ย ฝาแดงๆเนี่ยคือขั้วบวก นะครับ แล้วก็ขั้วลบ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ จะเป็นเดือยๆแบบนี้รูปร่างหน้าตามันจะเหมือนกันทุกรุ่น ห้องเครื่องผ่านไปเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบตัวรถกันครับดูรอบๆตัวรถกันว่าออปชันอะไรบ้างนะครับวันนี้ทุกขออนุญาตถ่ายในร่มนะฮะด้วยความที่ว่ามันร้อนเหลือเกินกรุงเทพช่วงนี้ ถ้าบทฝนจะตกก็ตกลงมาเลยนะครับตอนนี้ก็ขอถ่ายในร่ม ไฟหน้าออโต้เนาะเป็นซีนอนโปรเจคเตอร์นะครับแล้วเราก็จะสังเกตเห็นเจ้านี่ นะครับคือคิ้ว เขาเป็นสีโครเมียมแล้วนั่นหมายความว่าเขา LCI แล้วนั่นเองนะครับ มี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอก คันนี้ตกแต่งแบบ X-Line นะครับก็จะเป็นสไตล์โครเมียมกับแถบอลูมิเนียมนะฮะ กระจังหน้าโครเมียมเนาะแล้วก็โลโก้ BMW ล้อได้เป็นสไตล์แบบตัว Y Spoke ขอบ 18 นะครับมาพร้อมกับยาง 225 45 นะฮะทั้งหน้าและหลังเท่ากัน ยางได้เป็นยางปี 19 นะของดันลอปยังใช้ได้ดอกยังนิ่มนะครับ เลื่อนมาด้านล่างก็จะเจอกับ Badge S Drive 20D S Drive สื่อถึงความหมายของว่าขับเคลื่อน 2 ล้อ 20D ก็เป็นรหัส TRD ก็คือดีเซล ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างเรียบร้อย บนหลังคามี rack ให้นะครับก็เผื่อว่าจะใส่กล่องสัมภาระหรือบรรทุกจักรยานก็เพิ่มเติมได้ คันนี้มี Comfort Access ด้วยก็คือเป็น Smart Key เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูความงามโดยรอบสภาพสีสวยไม่มีรอยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายนะฮะทรงตัว L พร้อม fog lamp ท่อไอเสียออกซ้ายล่าง มีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้พร้อมกล้องมองหลัง Badge X1 นะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดฝาท้ายดู นะครับ ที่เก็บของก็ตามสไตล์ X1 นะครับ มีช่องกั้นสัมภาระให้นะครับ เบาะหลังพับได้ 3 ตอนนะครับเป็น 40 20 40 นะฮะ ตาข่ายด้านหลัง พร้อมทั้ง ปลั๊กไฟ จุดบุหรี่ นะฮะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติคันนี้ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในรถกันครับผม ด้วยความที่เขาเป็น Comfort Access เนาะก็แน่นอน ล็อกรถก็จะมีอย่างนี้ ถ้าแบบนี้ก็ล็อกรถ ปลดล็อกก็แค่มือลงไปที่มือจับนี่ปลดล็อกนะครับ เปิดเข้ามา ภายในจะพบกับการตกแต่งเป็นลายไม้พร้อมเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์กระจกต่างๆสภาพสมบูรณ์นะฮะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ เบาะหน้ามี memory ด้วย2ตำแหน่งไฟหน้าออโต้เป็นบิดๆอย่างนี้เนาะแล้วก็ไฟตัดหมอกและ fog lamp นะฮะ ให้ดูสภาพ ภายในก่อนปึ๊บ เกียร์ไฟฟ้า8 speed เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดอีกทีนึง เข้าไปนั่งในรถกันดีกว่าครับร้อนมากๆเลย ครับผมดูเข้ามานั่งในรถแล้วกุญแจก็เป็นแบบแบนๆแบบนี้ยังเป็นสไตล์เก่าอยู่นะ ปลดล็อกล็อกรถ เปิดฝาท้ายนะครับเดี๋ยวสตาร์ทกันก่อนก็จะมีที่เสียบกุญแจให้อยู่ทางซ้ายตรงนี้นะเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็เหยียบเบรกกดสตาร์ท ครับผม ก็จะเจอพวงมาลัย multifunction เจ้านี่ได้เป็นพวงมาลัย servo แล้วคือปรับ น้ำหนัก หนักเบาตามความเร็วนะครับช้าเบาเร็วหนักขึ้น เพื่อความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยเนาะ multifunction นะสั่งงานด้วยเสียงโทรศัพท์ต่างๆนะครับแล้วก็โหมดในส่วนของความบันเทิงมี paddle shift ให้ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวาคันนี้เลขไมล์นี่ 118,000นะครับ เศษอีกประมาณ200แล้วก็จะมาเจอกับนี่กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ วิธีสังเกตว่ามันเป็นตัดแสงออโต้ไหมนี่มันจะมีจุดๆตรงกลางนะฮะ จุดๆตรงเนี้ยนะครับเป็นเซ็นเซอร์ของเขา ในส่วนของกระจกข้างถ้าสมมติว่าเราจะดูคือมันจะมีขอบ มีเส้นขอบอยู่นะครับ iDrive หน้าจอ iDrive แบบใหญ่ก็คือมี Navi แล้วก็มี Hard Drive นะครับมี Hard Disk นั่นแหละ ความจุประมาณ20 จิกไว้โหลดเพลงใส่นะครับ และลงมาไฟฉุกเฉินปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะฮะ แอร์ดิจิตอล2โซนนะครับแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวา เครื่องเสียงของ BMW นะแล้วก็คันนี้ ยังไม่ได้มีเป็นโหมด Comfort Sport Sport Plus แต่มี Eco มาให้นะครับปุ่มเซ็นเซอร์ Traction Control แล้วก็ปุ่มปิด Auto Start Stop ใครชอบก็เปิดแต่ส่วนตัวดุ๊กปิดตลอดเลยถ้าขับรถที่มีระบบนี้เราจะเลิกปิดไว้ก่อนเรารำคาญเครื่องยนต์สตาร์ทติดๆดับๆแต่ถ้าใช้งานตลอดก็ประหยัดขึ้นนะไม่ต้องห่วงว่าไดสตาร์ทจะพังนะครับเขาใช้ไดสตาร์ทตัวค่อนข้างใหญ่ ตั้งแต่ขาย BM มายังไม่ค่อยเห็นมันพังเลย นะครับยกเว้นรุ่นเก่าๆอย่าง E46 อย่างเงี้ยโอเคเคยเห็นว่ามันเสียนะฮะ เกียร์อัตโนมัติไฟฟ้าแบบ8 speed นะครับถ้าเป็นของตัวเบนซินเขาได้เกียร์6 speed แบบ ดึงนะกึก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 พอมันมีเกียร์ไฟฟ้ามันก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแหละนะครับแล้วก็สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะฮะได้ทั้งที่คันเกียร์แล้วก็ที่พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมหน้าจอนะครับก็คือปุ่ม iDrive เบรกมือเป็นแบบดึงๆนะฮะ ฟืบแผ่นกล้องใหม่ ให้ดูความสมบูรณ์ของเบาะ X line เนี่ยเขาก็จะสแตมป์ตัว X มาอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีคาด เป็น trim สีฟ้าๆแบบนี้นะครับผม สภาพหนังยังสวยนะครับ เสียงเครื่องยังเงียบ ถึงแม้ว่าจะเป็นดีเซลแต่เสียงเครื่องก็ไม่ได้เข้ามาในตัวรถเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันครับผม ครับ มานั่งข้างหลังกันแล้ว ก็แน่นอนที่สุดนะครับ ดูในส่วนของที่วางขาก่อน เหลือประมาณ 15 เซนนะครับ 173 น้ำหนัก 85 87 โดยประมาณ ก็ยังนั่งโอเคอยู่นะครับ ช่องเก็บของด้านหลังยางยืดก็ยังดีนะครับด้านซ้ายดูซิเป็นยังไงบ้าง เหมือนกันนะครับ ยังโอเค แต่เจ้านี่ไม่มีแอร์หลังนะแต่ด้วยความที่ตัวรถเขาไม่ใหญ่เนาะ แอร์จากด้านหน้าก็ส่งเข้ามาถึงเนี่ย ตอนนี้ดูก็ยังโดนแอร์อยู่นะครับ สภาพเบาะหลังสวยๆนะฮะ คือคันนี้มันเหมือนแบบไม่ค่อยมีใครนั่งข้างหลังเลยอะเต็มที่มันมีนั่งข้างหน้าแค่2คน เพราะมันมีรอยยับแค่2อันเอง 2เบาะนะครับ ที่วางแขน พร้อม ช่องใส่แก้วน้ำนะฮะ ก็4คนเนี่ยไปแบบสบายๆนะครับ อ้าวมาพูดถึงข้อเสียของเจ้ารุ่นนี้กันสักนิดนึงนะครับ เจ้าเนี่ยด้วยความที่ว่าช่วงล่างเขาออกแบบมาให้ค่อนข้างเกาะถนนมากๆนะครับ ความนิ่มนวล มันก็จะสู้ซีรีส์3ไม่ได้ มันก็สู้ซีรีส์3ไม่ได้นะครับ เพราะนั่นเป็นเก๋งอะเนาะ อันนี้มันก็เป็นทรงสไตล์ SAV นะครับ นั่งไกลๆมากๆก็อาจจะมีเมื่อยบ้างสำหรับคนนั่งหลังนะครับ แต่เราจอดพักเป็นระยะอยู่แล้วไม่เป็นปัญหา อันนี้บอกไว้ก่อน สวยๆ ราคาไม่แรงแค่ 819,000 ได้เครื่องดีเซลด้วย รถประวัติเช็คศูนย์ตลอด อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างครับผม ครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับ ออปชั่น ฟังก์ชัน ภายนอกภายใน เราจะสังเกตเห็นได้ว่า จากที่ดุ๊กพูดไปในคลิปเนาะ ออปชั่นเจ้าเนี่ยมันมากกว่าตัวเบนซินเยอะพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็น Navi นะครับ Paddle Shift เกียร์ไฟฟ้า 8 สปีด เอาแบบรุ่นปีเดียวกันนะ ก็เลยทำให้ มันราคาสูงกว่าอีกนิดนึงเนี่ยตัวเบนซิน 700,000 กว่าๆในปีเดียวกัน เจ้านี่ 800,000 นิดๆถือว่าถูกมาก คราวนี้เรามาดูดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลาง อยากได้รถยุโรปดีเซลประหยัดน้ำมันดูแลง่ายๆ ศูนย์เยอะๆ เจ้านี่ตอบโจทย์อู่ก็เยอะด้วยนะครับ เรา แนะนำไปหลายคนแล้วเนาะนะครับ ในส่วนของเรื่องที่ Service BM ที่ Service Benz นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้านี่ดูแลง่าย เครื่องดีเซลเนี่ย ของยุโรปนี่ก็ทนถึกอยู่แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ 1 ถังนี่ก็กรุงเทพเชียงใหม่อะถ้าเท้าไม่หนักมากสำหรับรุ่นนี้ แน่นอนความปลอดภัยในส่วนของ การออกแบบตัวถังรถยุโรปนะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ย เขาให้ มาเป็นอันดับต้นๆอยู่แล้ว เพราะว่ามาตรฐานการชนมัน Euro NCAP 5 ดาวนะครับในส่วนของแบรนด์ยุโรป สนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับผมตามลิงก์ไลน์ด้านล่างตาม QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาครับน้องเบียร์น้องแจมรอรับสายนะครับคันเดิมไม่ได้ใช้เรารับ turn นะครับ รับซื้อด้วยก็สนใจยังไง เข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับกันก่อนได้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากติดตามกันด้วยสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง No Name เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน No Name วันนี้ทุกขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ